ไม่ต้องง้อให้ผู้ชายเลี้ยง วางแผนอยู่บ้านพักคนชรา เปิด 6 คนดังยังโสด ใครจะมองว่าขึ้นคานก็ได้ แต่ขอขึ้นคานทอง เพราะตอนนี้ราคาสูงมาก พร้อมมีความสุขกับชีวิตตัวเอง มีกินมีใช้สบายไปทั้งชาติค่ะ คนที่ 6 ตอง ภัครมัย นักแสดงสาวผู้ห่างหายไปจากวงการ แต่กลับมาทีไรก็เป็นกระแสอยู่ตลอดเพราะความสวยแซ่บของชีคนนี้ไม่เคยปราณีใคร สวยไม่สร้างแถมหน้ายังอ่อนเยาว์เวอร์จนไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่ใช่คนอายุ 47 ปีแล้วจริงๆหรอ เห็นสวยๆ แบบนี้เธอคนนี้ก็โสดนะคะ ล่าสุดยังรั่นวาจาบอกว่า ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อไปอยู่บ้านพักคนชรากับเพื่อนดีกว่า งานนี้หนุ่มๆ มีหงายเงิบเพราะเป้าหมายของเธอชัดเจนแจ่มแจ้งมากจ้า แต่ยังดีมีทิ้งท้ายในอนาคตถ้าเจอคนที่ใช่ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ทำเอาใจฟูขึ้นมาเลยละจ้า คนที่ 5 จอย รินลณี นักแสดงสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ เราจะคุ้นหน้าเธอกับบทบาทของนางร้าย หน้าจิกกัดแต่นั่นก็แค่ในจอเพราะนอกจอจอยนั้นแสนดีมาก ใช้ชีวิตเรียบง่าย เข้าสวนปลูกผักออร์แกนิกกินเอง ชีวิตเธอดู happy สุดๆ และจอยก็ยังเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเธอวางแผนชีวิตตัวเองไว้หมดแล้ว มีเงินใช้ถึงอายุ 85 ได้สบายๆ เพราะว่าเธออยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องง้อชายใดจริงๆ ค่ะ แฟนคลับเลยพากันแซวว่าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาก็ยากหน่อยนะคะ เพราะกำแพงเขาสูงและแข็งแรงมากจ้า คนที่ 4 อั้มพัชราภาไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับตัวแม่คนนี้ ที่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอั้มก็ยังเป็นที่หนึ่งสำหรับคนไทยเสมอมา แต่ยังไม่ได้เป็นที่เดียวของใคร เพราะสถานะตอนนี้คุณแม่ว่างนะคะ ถึงแม้จะเคยบอกไปว่าชีวิตตอนนี้มีความสุขดีไม่มีผู้ชายก็มีเพื่อน แต่เพื่อนแบบใดคะทำไมหวานร้อยขนาดนั้นที่บอกว่าโสดเขาไม่เชื่อได้ไหม เพราะภาพมันฟ้องอย่างช็อตที่แม่อ้ำและเพื่อนชายคนนั้นเขาไปเที่ยวด้วยกัน ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงมวลความรักความกุ๊กกิ๊กที่แผ่ซ่านออกมาเลยล่ะค่ะ คนที่ 3 เชอรี่ เข็มอัปสรนางเอกช่อง 3 หน้าหวานตลอดกาลคนนี้ ที่ขึ้นชื่อว่างามทั้งกายและใจแถมชาติตระกูลก็เลิศซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเชอรี่นั้นวางตัวดีมากไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยสักครั้ง หรือแม้แต่ข่าวเรื่องผู้ชายก็ไม่มีเช่นกันจ้า แถมล่าสุดเธอก็เอ่ยปากบอกว่าสถานะหัวใจตอนนี้ยังไม่มีใคร อยู่ในช่วงโสดแต่ก็ไม่เหงามีคนเข้ามาจีบ ซึ่งเธอกำลังอยู่ในขั้นตอนคัดเลือกอยู่ บอกเลยว่างานนี้แฟนคลับแห่อวยว่าใครกันหนาจะได้เป็นผู้โชคดี ได้สาวแสนดีคนนี้ไปครอง คนที่ 2 เป็กกี้ศรีธัญญาพิธีกรสาวคารมดีที่ครองตัวโสดมาสักพักแล้ว หลังยุติความสัมพันธ์กับอดีตคนรักที่ใช้ชีวิตด้วยกันมานาน 11 ปี บอกเลยว่าเธอคนนี้เข้มแข็งมากรักตัวเองสุด แถมโฟกัสเรื่องงานก็มีความสุขดี แต่ไงล่าสุดแม่เป็กกี้กลับมา in love หัวใจสีชมพูอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวยอมเปิดใจในรายการว่าตอนนี้มีหนุ่มใหม่แล้วจ้า พร้อมบอกว่าที่ผ่านมาขอให้มันเป็นบทเรียนในชีวิตแล้วกัน มาตอนนี้เริ่มต้นใหม่ขอทำให้ดีกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็กกี้ทั้งสวยและรวยแถมยังโสดได้ไม่นานจริงๆ คนที่1คริส หอวัง นักแสดงสาวสวยเก่งผู้ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องราวความรักสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แฟนๆ จะได้เห็นไลฟ์สไตล์เก๋ๆกับภาพสวยๆ ทุกทริปของเธอ และอัปเดตการสร้างบ้านหลังงามที่เขาใหญ่และที่หัวหินมากกว่าจนถูกยกเป็นตัวแม่แห่งวงการโสดไปแล้ว แต่ล่าสุดตัวแม่ความรักเข้ามาทักทายประกาศวันวาเลนไทน์ว่าไม่โสดแล้วมีนัดออกเดท
พอดีวันวาเลนไทน์ไม่ว่างแล้วอะค่ะมันแค่นั้น
งานนี้ทำทุกคนเป็นนาตาชาส่องหนุ่มปริศนากันยกใหญ่เลยค่ะ ก็จะไม่ให้ตามเผือกกันได้ยังไงล่ะคะ เพราะเธอคนนี้นานๆทีเขาจะมีมาให้แฟนคลับได้ลุ้นนี่คะ